สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายณัฐวุฒิโพธิสาโร วันนี้เวลา 17:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพนายณัฐวุฒิโพธิสาโรซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 สิริอายุ 65 ปี นายณัฐวุฒิโพธิสาโรเกิดวันที่ 8 กันยายน 2500 เป็นบุตรของนายจำนงกับนางนวลนาถโพธิสาโรสำเร็จการศึกษาจากวชิราวุธวิทยาลัย OV 48 ปริญญาตรีทางด้านรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยดัลลัสสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังสำเร็จหลักสูตรอบรมสำคัญต่างๆเช่น หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ.รุ่นที่ 55 หลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงบยศ.รุ่นที่ 18 หลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงปปร.รุ่นที่ 25 ด้านครอบครัวสมรสกับนางวราลักษณ์โพธิสาโรมีธิดา 3 คน นายณัฐวุฒิโพธิสาโรเริ่มรับราชการในปี 2528 ในตำแหน่งเลขานุการตรีกองประมวลและวิเคราะห์ข่าวกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ จากนั้นมีความเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ เป็นนักการทูตที่มีความสามารถเคยดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิกงสุลใหญ่ณนครกวางโจวเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศและเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญ นายณัฐวุฒิโพธิสาโรเกษียณอายุราชการในปี 2560 จากนั้นได้รับแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นที่เคารพของผู้ใต้บังคับบัญชาและเป็นที่นับถือของผู้ใกล้ชิดปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดวาระสุดท้าย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 7:56 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ห้องศัลยกรรมเพื่อผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งหลอดเลือดที่ผิวหนังมะเร็งที่ถุงอัณฑะและผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนรวมทั้งสิ้น 4 ตัว ปัจจุบันพบว่าอัตราการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งในสัตว์มีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมวที่ใกล้ชิดและอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับมนุษย์ส่วนหนึ่งมาจากการที่สัตว์เลี้ยงมีอายุขัยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากการเลี้ยงและได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นและปัจจัยทางด้านพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมร่วมด้วย การตรวจพบเนื้องอกหรือมะเร็งในสัตว์ที่เพิ่มมากขึ้นสะท้อนถึงผลกระทบที่มีมากขึ้นจากปัจจัยแวดล้อมโดยรอบตัวสัตว์และอาจเป็นเครื่องชี้วัดทางอ้อมถึงสิ่งที่ส่งผลต่อการเกิดเนื้องอกและมะเร็งในมนุษย์ด้วยเช่นกัน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสนพระทัยและมีพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ทรงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาสุขภาพประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตชาวไทยเป็นอันดับหนึ่งพร้อมกันนี้ได้ทรงงานด้านวิสัญญีทางสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดรักษาสัตว์ป่วยโรคเนื้องอกและมะเร็งมาแล้วจำนวนมาก ทรงเชี่ยวชาญและเข้าพระทัยถึงลักษณะและกลไกการเกิดเนื้องอกและมะเร็งอย่างลึกซึ้งนำไปสู่การวินิจฉัยค้นคว้าเพื่อการป้องกันและการรักษาที่มีประสิทธิภาพทั้งในมนุษย์สัตว์รวมถึงสิ่งแวดล้อม ทรงจัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานให้เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ 5 ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นศูนย์กลางการให้บริการตรวจรักษาสัตว์ป่วยทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงสัตว์ป่วยอนาถาจากศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรีที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ให้บริการโดยสัตวแพทย์ผู้ชำนาญเครื่องมือทันสมัยอีกทั้งเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทย์เป็นสถานที่ฝึกงานของนิสิตนักศึกษาและสัตวแพทย์ที่สนใจเพื่อการพัฒนาและสร้างบุคลากรด้านสัตวแพทย์ที่เชี่ยวชาญในอนาคต เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.เฉพาะวันศุกร์ถึงเวลา 11 น.ตลอดจนให้บริการรักษาสัตว์ป่วยฉุกเฉินในเวลา 8:30 น.ถึง 22 น.
ประชาชนร่วมสมทบทุนโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์รับเสื้อที่ระลึกลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองในราคาพิเศษ ได้ทางธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116-003-1 เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 3-5 กรกฎาคม 2566 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ